จงบันเลงเรอเวลานนมาตลอดเลยสินะเวลาที่ดนตรีจะกลับมาอีกครั้งช่วยกันสักหน่อยได้ไหมเจ้ามิวสิกอาร์ตงั่ง ปีมือเย็นนี่มาเอสโตรน์จ้าก๊ตอตเป้าหมายของพวกเราคืออะไรเล่นดนตรีค่าดีทูทั้งหมดให้สิ้นซากไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยคนที่เป็นมิวสิกอาร์ตบุคลิกของเขาจะเปลี่ยนไปยังสิ้นเชิงโคเซตเป็นมิวสิกอาร์ตแล้วก็จากไปแล้วจะหลับไปถึงเมื่อไหร่ดีทูกเกลี่เสียงมนุษย์ที่สร้างขึ้นมายิ่งดนตรีสุดยอดมากเท่าไหร่พวกมัน ก็จะยิ่งทนกันไม่ไหวเอาล่ะคอนเสิร์ตเริ่ม<อ>ขึ้นแล้วตุกรกกบาทราตีสีดำขนาดใหญ่อันนั้นสินคะคะถ้าอย่างนั้นทำรายมัน <จง S 1> ทิ้งไปซะเสียงออกมาซะองท็อปโอปัสเตสติน